สาม สอง หนึ่ง Action Hi สบายดีพบกับ Mbt Salavanh อีกคือเก่าแล้วเนาะมื้อนี้ก็จะมา reaction เพลง เพลงหนึ่งได้ที่ว่าดังอีหลีนะ ก็ ถือว่าดัง <laughs> ก็ถือว่าบ่ดัง ปานนั้นนะแต่ว่าดังแหละสำหรับเฮาถือว่าดังแล้วเนาะ เป็นเพลง ออกใหม่สดๆร้อนๆเลย ชื่อเพลงก็โสมงามโสมงาม ของ เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม ซึ่งออกมาก็ใหม่ๆนี่แหละ เห็นเบิ่งยอดวิวก็ สิบเก้า สิบเก้าชั่วโมงก็ กินไปละแสนแสนเก้าแล้วเนาะแสนเก้ากว่าแล้ว แต่ว่า ก็หวังว่าเพลงนี้ ประมาณหนึ่งวันหรือสองวันก็ คิดคิดว่านี่ต้องกินไปแล้วเนาะประมาณ สองสามแสนเนาะประมาณนี้ ก็คือสิเกินกว่านั้นก็มีเนาะเพราะว่าเพลงเขา ม่วนอีหลี จากที่เคย reaction เพลงหนึ่งเพลงของซามิโอก็ การแรปของ เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม นี่ก็แบบ แรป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 พูดปาดแบบโอ้คือดังแบบสายน้ำเลยนะแบบม่วนแบบเรียนไลท์นะปันนักแรปแรปเปอร์ไทยที่เก่งมีชื่อเสียงนะแบบแต่ว่านี่ นัก นักแรปเปอร์ลาวนะแบบนักฮ้องลาวที่ว่า สุดยอดเลยเนาะแบบส่วนน้อยจะได้เห็นแบบคนเก่งๆแบบนี้นะ มาแรปแบบมีเนื้อหามีแบบ มีเนื้อหาแบบมีสาระแบบเสียงแบบ อืมแบบยังไงวะ แบบเสียงใสนะแบบมันม่วนนะมามาฟังกันเลยบัดนี้บ่หลายสองเทื่อเลย <laughs>
เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็น
อืม ภาษาขึ้นมาก็อยู่เที่ยงหน้าเนาะ แบบอยู่ทงหน้าแบบ
มาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นดังเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้แม่คนสวยน้องคนงามจะพูดดีอยากให้เจ้านั้นแดนมองมาทางนี้อ้ายก็สัญญาจะดูแลไปอย่างดีจะบ่มีแพ้มาเบียดให้เจ้าเป็นมเหสีเจ้าบ่ต้องสนบ่ต้องวนบ่ต้องคิดคำว่าเจ้าสู่ตัวไอ้นี่บ่เคยคิดอ้ายเป็นคนงานมักฟังเพลงเพื่อชีวิตตัวไอ้นี่บ่เคยสนบ่เคยวนถึงเสพติดคำว่าเจ้าสู้ยกให้มวยเลยน้องบ่มีดอกคนอื่นในใจไม่เพียงน้องให้เจ้าไปที่หนึ่งบ่ต้องอยากเป็นที่สองถ้าตัวน้องนะบ่เสือก็ให้เจ้าเข้ามาลองบ่แม่นยากุซ่าบ่แม่นดอกเก่งมาเฟียแต่เด็กน้อยแต่บ้านเขามาเกินในว่าเฮียอายุเพียงสิบห้าอย่าได้เจ้ามาเป็นเมียบ่เข้าเทคบ่เข้าบ้าบ่เคยกินแม้แต่เบียร์เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้ย
อ้าว บักนาวแตกเลย อืมเอิ้นว่าเหี้ย เคยกินแต่เหล้า ถ่ายแบบชิลๆเนาะ แบบอยู่เถียงไร่เถียงนานี่นะ ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ เปลี่ยนฉากหน่อยหนึ่งแล้ว
เจ้ามีระบอกคนที่คอยอยู่เคียงข้างมองเลยตัวพี่เจ้าบ่เฮ็ดแนงวางคนที่คอยเข้ามาจีบตัวน้องนั้นมีเป็นละแต่ตัวไอ้นี่ก็บ่สนและจะทนอยู่อย่างนั้นก็ตัวที่บ่รอดแต่เสือบ่ให้มันแห้งทุกคำที่เอ่ยมาว่าความจริงบ่จำแรงแต่ชีวิตนี้เกิดมาบ่เคยใส่ของรู้บ่เคยใส่ของแพงโอ้แม่สมงามอยู่ถึงฟ้าเทพธิดาเจ้าบ่บินให้เป็นคนธรรมดาลูกสาวนาอยู่บนดินอยากจะมีวาสนาอยากได้เจ้ามาเป็นขี้เรื่องหน้าตายอาจแพ้แต่หากแท้ไอ้นี้วินในทุกค่ำคืนก็อยากจะกอดและอยากจะบอกฝันดีถ้าว่าเจ้าว่างหรือว่าเจ้าเหงาให้ไปหาเจ้าได้บอกคืนนี้ถึงมันจะเป็นเพียงฝันก็ยกให้เจ้าเป็นราชินีทำงานในทุกๆวันก็เพื่อเจ้านั้นเด้อแม่คนดีเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
เฮ้ย แมงงอด ที เอ เจ ไหนยังวะ โอ้ ตบมือตบมือ สุดยอดเนาะเพลงนี้เนาะ จบไปแล้วเนาะกับ reaction เพลงโสมงาม ที เอส เฮ้ย เอส ที เอส เจ็ดจุดสาม ว่าผิดเรื่อยๆเนาะ <laughs> ทีนี้มันก็เดิกเลยอยากนอนเนี่ย ว่าผิดว่าถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพลงของ เอส ที เอส เจ็ดจุดสาม นี่ถือว่าดีทุกเพลงเนาะที่ออกมา หรือว่าการฟีเจอริงกับเขาจากช่องอื่นๆนะนะ ช่องใหญ่กับ จากที่เคยฟังแบบการแรปของเรานี่แบบสุดยอดแบบทุกเพลงนี่ดีหมดเนาะแรปนี่เลื่อนไหลแบบปวดปาดปวดปาดแบบปานนำปานสายนำเคินว่าแบบแรปดีนะเสียงก็แบบใสใสแบบม่วนไพเราะเสนาะหูหั้นนะเพลงนี้ก็ถ่ายแบบชิลๆเนาะธรรมดาเนาะแบบถ่ายแบบธรรมดาแต่เนื้อหาดีเนาะเพิ่นว่าก็ถือว่าคักผ่านผ่านเพลงนี้โอเคสุดยอดถือว่าเพลงนี้นี่เฮ็ดให้ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับบ่ผิดหวังเนาะถือว่าสุดยอดหลายตั้งแต่พู้นแหละตั้งแต่ผู้บ่าวกรรมกรขึ้นมาเลยแล้วก็ฟีเจอริงกับสองนั้นสองนี้เนาะสามีโอที่เอเจหยังก็หลายถือว่าเสียงนี่โอเคเว้าหลายเทื่อเลย <laughs> คือว่าถ่ายก็แบบชิลๆเนาะธรรมดาแต่ว่ายอดวิวก็โอ้สุดยอดเนาะถล่มทลายเลยเพียงสิบสองชั่วโมงสิบสอง สิบสามชั่วโมงนี่ตีไปหลักแสนนะเป็นมื้อแล้วเขาสิตีไปเท่าไหร่แล้วบัดนี้ <laughs> เป็นอาทิตย์อีกเด้อว่าซั่นเนาะก็ว่าไปตามกันเนาะตามความเป็นจริงแล้วก็อ่ะสำหรับการ reaction ของ Mbt Salavanh ก็หมดส่ำนี้แหละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Mbt Salavanh อีกเนาะและไวๆนี้ เอ็ม บี ที ก็สิมีผลงานเพลงใหม่อีกเนาะลงมาก็ถือว่าโปรโมทไว้เลยก็อยากให้ เอฟ ซี ทั้งหลายก็เข้ามารับมาชมแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งไว้แน่เนาะเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของ Mbt Salavanh เฮ้ยสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ขอลาเลยอยากนอนแน่ละเดึกแห้งกราบสบายดี